ทำอะไรจับอะไรไม่ขึ้นเลย อืม
เก็บสมอง
สังเกตไหมต้องต้องเสียเงินนะพูดง่ายถ้าไม่เสียไม่สะเดาะเคราะห์ไม่เสียเงิน ตอนนั้นนะโอ้โหเขาพาจะมาทำพิธี พี่สาวก็พาไปทางนี้ก็ทำพิธีเรียกคงเรียกขวัญบอกว่าอาตมาโดนของโดนเขาล้างสมองโดนอันนี้ใส่อันนี้ไปเราเขาพูดเราให้เราเปลี่ยนชื่อเราเปลี่ยนเขาให้ว่าเขาจับจมูกเราไปทางไหนเราก็ไปทางนั้นเพราะพี่น้องเพื่อนอะไรใครแนะนำอะไรนะเราไม่ฟังใครเลยเราฟังแต่เขาอย่างเดียว โอ้โหแบบว่าดุเดือดมากเลยตอนนั้น ดุเดือดอาตมายัง ไม่แน่อาตมาก็คงจะยังเจออีกนะอาตมาว่าเพราะว่ามันมันก็ต้องมีแต่เราก็มาเราก็ไม่อะไรเราก็เตรียมตัวเตรียมใจว่าเออก็ต้องระวังเพราะไม่เราไม่ระวังมันต้องทุกอย่างมันสังเกตนะอ่า อ่า มัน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 ต้องเตรียมใจรับอ่ะทุกอย่างมันมีเหตุมีมันมีเหตุเหตุนั้นจึงเกิดไงพระเจ้าบอกอ่ะอืม
ที่บ้านก็เลย
โอเค อ่ะ อันนี้พอแล้วนะเราไปดูของกันเองนะอ่าอายุสามสิบห้าใส่สามสี่
หลวงพ่อ ไม่รอดแน่
สามสิบเจ็ดอ่า
แต่เขาไม่
คุณของคุณอะไรนะคนอันนี้ก็ไม่เบาเหมือนกันนะคุณตองนะที่จริงปกติในรุ่นก่อนๆในเวลามันเยอะจะมาให้เรามาแชร์แต่บางคนก็ไม่อยากจะแชร์เรื่องเรียวๆเรื่องอุบัติเหตุเรื่องอะไรที่ผ่านชีวิตไปนะ
จง
มันลบหน่อย
ผม
แสดง
อ่า ทำ ทำแคปซูลเอง ผสมยาปรุงยาเองรักษาผู้ป่วยเอง ผมเริ่มทำปีหกหนึ่ง ก็ศึกษา
ต่อไปเราจะมาดูหนึ่งแปดเก้า
ลุก
แอบดูหนึ่งแปดเก้ากัน
แกแต่ที่
ในหนึ่งข้างล่าง
ที่แกเป็น
หรือว่าศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์เก้าแล้วก็เก้า
ไปอยู่อเมริกาแล้วก็ก็บอกว่า
อ่า